อำเภอสวนผึ้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดราชบุรี ด้วยธรรมชาติที่สวยงาม จึงมีกิจกรรมที่นิยมทำในวันพักผ่อน คือการปั่นจักรยาน และเส้นทางจักรยานของที่นี่จะมีความน่าสนใจอย่างไร เราไปฟังประสบการณ์ของนักปั่นสาวสวยคนนี้กันนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสองลวิรัตน์ศรีโสภาค่ะสำหรับเส้นทางสวนผึ้งใช่ไหมคะสองก็จะมาปั่นบ่อยเพราะว่าที่นี่เขามีการจัดงานบ่อยใช่ไหมคะมันก็จะมีทางที่แนะนำก็จะมีอยู่2เส้นทาง ก็จะเป็นทางเป็นรอบเล็กก็จะเป็น 30 โล แต่ว่าไฮไลท์ของเราเนี่ยจะอยู่ที่เนินไส้แตกก็คือจะเป็น 60 โลสองก็จะชอบไปปั่นเส้น 60 โล เส้นนั้นมากกว่าค่ะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าเวลาเรามาปั่นออแดกสวนผึ้งเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเส้นลัดเลาะไปทางตะนาวศรีตรงนั้นก็จะเป็นเส้นทางที่สวยมากเหมือนกัน อยากให้ทุกคนลองมาที่นี่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวของครอบครัวอย่าง The Scenery Vintage Farm ที่ได้แรงบันดาลใจจากหมู่บ้านชาวไร่สไตล์อังกฤษ ภายในมีกิจกรรมอาทิป้อนนมแกะให้อาหารแพะ รวมถึงทดสอบความแม่นยำกับกิจกรรมยิงธนู นอกจากนี้ยังมีการโชว์ความสามารถของแกะในรูปแบบต่างๆ และการตัดขนแกะอีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของอำเภอสวนผึ้งคือบ้านหอมเทียน ซึ่งภายในเต็มไปด้วยงานศิลปะเทียนหอมรูปแบบต่างๆ และตกแต่งด้วยของสะสม อาทิ ภาชนะสังกะสี ตะเกียงโบราณ ของเล่นเก่า มีมุมสำหรับถ่ายภาพ และมีร้านขายของที่ระลึกให้คุณได้แวะซื้อเป็นของฝากอีกด้วยครับ และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กันคือสวนผึ้งไฮแลนด์ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงโอบล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ แถมยังมีกิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะกับการพาครอบครัวไปเที่ยว หรือพากลุ่มเพื่อนสนิทไปพักผ่อนในวันหยุดครับ
มีหลาย ๆ จุดนะครับที่น่าสนใจ แต่ที่ไฮไลท์ที่คนนิยมมานะครับ อย่างแรกเลยก็มี ที่ชมยีราฟนะครับ มีการป้อนอาหารยีราฟอย่างใกล้ชิด นะครับ ลูกค้าสามารถได้สัมผัสได้เห็นอย่างใกล้ชิด จุดที่ 2 ก็เป็นศาลาปลาคาร์ฟสไตล์ญี่ปุ่นนะครับป้อนอาหารได้มากมายเลย แล้วก็นั่งพักผ่อนอากาศดีๆครับตรงนั้น จุดที่3นะครับเป็นลานถ่ายรูป 360 องศานะครับวิวที่สามารถจะมองเห็นเทือกเขาตะนาวศรีเลยนะครับ รอบๆ จุดต่อไปก็เป็นสวนญี่ปุ่น เราดัดแปลงพื้นที่เป็นมุมถ่ายภาพที่สวยงามมาก ข้างในมีหงส์ด้วยครับ สามารถป้อนอาหารหงส์ได้มีปลาคาร์ฟ ไว้นั่งพักผ่อนกันสบายๆด้วยครับ
ส่วนใครที่ต้องการพักผ่อนแบบใกล้ชิดธรรมชาติอาสคายาบูติกรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ใกล้หุบเขา ก็ให้บรรยากาศที่ผ่อนคลายกับการพักผ่อนด้วยห้องพักและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน เหมาะกับวันหยุดสบายๆของคุณครับ อำเภอสวนผึ้งมีสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับ และด้วยการเดินทางที่ใกล้กรุงเทพใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงทำให้ที่นี่ยังเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ เหมาะสำหรับการพักผ่อนในช่วงวันหยุดจริงๆครับ